โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นันก็มาส่งมอบรถด่วนอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนแล้วสำหรับใครที่ต้องการรถด่วนก่อนสงกรานต์นะครับ วันนี้นันมีเครื่องอ่ามาการันตีให้นะครับว่าได้รับรถด่วนรถจริงแน่นอนนะครับ รถที่อยู่ข้างหลังนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรถที่ส่งมอบวันนี้เลย ด่วนจริงไม่จริง เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถกันเลยครับ ไปเลย ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าจองเมื่อวันที่ สาม เดือนเมษายนนะครับ ก็ ใช้เวลาเซ็นสัญญาประมาณ สาม วันนะครับ ก็เริ่มเซ็นเอกสารตั้งแต่วันที่ แปด นะครับ เมื่อวานนี้ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบสอง มารับรถนี่ครับ รถด่วนจริงๆครับ รถยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยครับ ติด แค่กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ติดป้ายแดงนะครับ เรียบร้อย ฟิล์มนะครับ ยังไม่ได้ติด โลโก้ของ อ่า Eco Stick ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เลขเครื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Cab Z นะครับ Cab Z ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในตัวรถกันดูนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์กุญแจ อี โม นะครับ ตัวรถนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ แผงประตูด้านข้างก็เป็นแบบ soft touch นะครับ อ่าเดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ มีมัลติมีเดีย มี cruise control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ เบาะ เป็นแบบ Coolmax นะครับ คู่หน้า เบาะ cab ก็ยังไม่ใส่นะครับ กระบะ liner อะไรเราก็ยังไม่ติดตั้งนะครับ ด่วนจริงๆครับคันนี้สำหรับลูกค้าที่ request มาว่าอยากได้รถก่อนสงกรานต์นะครับ นี่นะครับทำให้ดูแล้วนะครับ ว่าออกรถได้จริงนะครับ รับรถได้จริงนะครับ ถ้าใครตัดสินใจอยู่ตอนนี้ก็รีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษยังไงติดต่อนันได้นะครับ เดี๋ยวนันจัดให้ครับผม แล้วเจอกัน รอๆไปเลย